สวัสดีครับ ผมซีนะครับ Rcc scale ก็วันนี้พามาดูรถคันใหม่นะครับ ก็เพิ่งจะทำการบิวเสร็จ หมาดๆเลยนะฮะ ก็ทำการสี ตัวนี้หัวเป็นรุ่น M สามสิบห้า A สอง นะครับ body ของ Cross RC นะครับ เป็นพลาสติก นะครับทำสีระบบ ทู เค เงาแวบนะครับทำเองกับมือครับ ส่วนกระบะนะครับเป็นของเวียดนามนะครับ ดี พี เอส นะครับ ถ้าทุกคนเคยติดตามใน Facebook เขานะฮะ นะครับผม ก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไล่เรียงกันไปเลยว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีใส่ body นะครับของคอสเสร็จตามด้วยมี winch อ่าอันนี้มี winch ด้วยนะครับ winch วอนนะครับ ตัวแพงเลยนะครับ แล้วก็ล้อลายแท็กเตอร์นะครับครับผม สี่ล้อเลย นะครับล้อหลังเป็นล้อเดี่ยวนะครับ ไม่ใช่ล้อคู่นะครับ แต่ได้ออฟเซ็ตที่ ยื่นเท่ากันพอดีนะครับ แล้วก็ไปดูกันอีกทีนึงเลย เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูอีกทีนะครับ ครับผมอ๋อระบบเสียงนะครับ ซี เอส RC สิบหก อ่ายอดฮิตตัวนี้ใส่ระบบควันด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็อันนี้นะฮะ เอส ดับเบิลยู อี เป็นแต่ ครับผม แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ อ่า สตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จ นะฮะควันก็จะออกมาด้วยเลยนะครับ นี่ฮะ มีควันเลย ควันออกที่ท่อไอเสียเลยนะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิด เปิดไฟก่อนนะครับ อ่า ปิดไฟนะครับ ก็ไฟวนก็ได้นะครับ อ่า ระบบเดี๋ยวไฟเลี้ยวก่อน อ่า ถ้าเป็นระบบไฟวนก็ได้นะครับ อ่าวิบแวบครับ ไฟวัยรุ่น ก็อ่าระบบไฟของ อาร์ ซี เอส เขาทำได้หมดนะฮะ ครับผม แล้วก็ตัวนี้เราใส่มิกนะครับ ให้เบิ้ลเครื่องได้ เบิ้ลเครื่องอยู่กับที่ อ่า ยกดัมก็เบิ้ลเครื่องได้นะครับ ยกดัม ยกดัมก็เบิ้ลเครื่องได้ อ่า วินก็อันนี้เป็นวินแบบปลดล็อกมือนะครับ กดตัวนี้ปุ๊บแล้วดึงได้เลย แล้วเก็บวินก็ จะมีเสียงด้วยนะครับ อ่าโอเค ลอง เดี๋ยวจะให้ดู อ่าครับ เดี๋ยวจะให้ดู ระบบ ยกนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นวาล์ว อาจารย์ไก่นะครับ คุมปั๊มด้วย speed Hobbywing สี่สิบแอมป์นะฮะ อันนี้เป็นปั๊มแบบมี release valve นะครับ ถัง อีซูนะครับ ครับผม ก็ระบบช่วงล่างก็เป็นระบบ อาร์ ซี ทู หมดเลยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์สอง speed เกียร์เพลานะครับ รอบช้านะคัสซีรองน้ำอีซูเลยนะครับ ครับผม อ่า นี่ไฟท้ายนะครับ ดูไฟท้าย อ่า ไฟเลี้ยว อ่าควัน อ่ะเริ่มเห็นแล้วฮะ ดูภายในนะฮะมีบอก ภายใน โอเค ก็เดี๋ยว ยังไงจะลองทดลองวิ่งอีกทีพรุ่งนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ